สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้เราก็มาพบกับการเรียนการสอนนะคะ ที่ทำใบงานในครั้งที่5นะคะ สัปดาห์ที่ 6 ครั้งที่5นะคะ นักเรียนทำใบงานที่บ้านช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ ครั้งนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะทำแบบทดสอบที่ครูให้เพื่อเตรียมความพร้อมขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำสั่งให้คุณครูอ่านคำสั่งให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็ค่อยทำตามครูไปทีละข้อนะคะ ข้อที่1ให้หารูปที่เป็นชนิดเดียวกันกับรูปในช่องแรกนะคะ ให้หารูปที่เป็นชนิดเดียวกันกับรูปในช่องแรก รูปในช่องแรกเป็นอะไรคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ นักเรียนดูว่าสิ่งไหนเป็นดอกคล้ายๆกันกับดอกกุหลาบในช่องแรกให้นักเรียนกากบาทช่องนั้นนะคะ ข้อที่2ให้หารูปที่ใช้ประโยชน์แทนกันได้กับรูปในช่องแรก ให้หารูปที่ใช้ประโยชน์แทนกันได้กับรูปในช่องแรก รูปในช่องแรกก็คือถุงเท้านะคะ มีถุงมือ มีชุดนักเรียน มีรองเท้า แล้วก็มีหนังสือกับดินสอนะคะ นักเรียนจะเลือกอันไหนที่ให้มันสอดคล้องกับช่องแรกให้นักเรียนกากบาทนั้นๆนะคะ มาข้อที่3ให้หารูปที่มีลักษณะการใช้งานเหมือนกับรูปในช่องแรก รูปในช่องแรกก็คือหมวกนะคะ อันไหนใช้งานเหมือนกับรูปในช่องแรกนะคะ มีร่ม เสื้อ รองเท้า แล้วก็เข็มขัด นะคะ อันไหนใช้งานเหมือนรูปแรก รูปแรกนี่ก็คือหมวก อันไหนที่เป็นใส่หัวเหมือนกลางเหมือนกลางเหมือนหมวกนะคะ มีร่ม มีเสื้อ มีรองเท้า แล้วก็มีเข็มขัดนะคะ ให้เรียนกานะ ข้อ4ให้หารูปที่เป็นคู่กับรูปในช่องแรกได้เหมาะสมที่สุด รูปแรกก็เป็นโซ่นะคะ จะมีขอนไม้ มีเชือก มีไม้บรรทัด แล้วก็มีเข็มขัด รูปที่เป็นคู่กับรูปในช่องแรกได้เหมาะสมที่สุดอะไรเป็นคู่กับโซ่นะคะ ให้นักเรียนกานั้น ข้อ5ให้หารูปที่ใช้ร่วมกันกับรูปในช่องแรกทุกครั้ง นักเรียนใช้อะไรร่วมกันกับรูปในช่องแรกทุกครั้งนะคะ รูปในช่องแรกก็คือช้อน นะคะ ให้นักเรียนหาแก้ว จาน คัตเตอร์ แล้วก็ส้อมนะคะ แก้ว จาน คัตเตอร์ ส้อม อันไหนใช้คู่กับช้อนให้เรียนการนั้น ข้อ6ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปสามเหลี่ยม อันไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมขีดทับเลยนะคะ 7ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปวงกลม อันไหนเป็นวงกลมนะคะ 8ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปสี่เหลี่ยม อันไหนเป็นสี่เหลี่ยมทับเลยนะคะ 9 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปทรงสี่เหลี่ยม อันไหนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทับเลย ข้อ 10 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปทรงกลม อันไหนเป็นทรงกลมนะคะ 11 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปหมูตัวที่อยู่ใกล้รางอาหารมากที่สุด ตัวไหนใกล้รางอาหารนักเรียนกากบาทเลย 12 ให้นักเรียนหารูปดินสอที่สั้นที่สุด อันไหนสั้นที่สุดนักเรียนการนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะ นักเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะ 13 ให้นักเรียนหารูปต้นไม้ที่เตี้ยที่สุด ต้นไม้ที่เตี้ยที่สุดให้เรียนกากบาทนะคะ ข้อที่ 14 ให้นักเรียนหาขวดใบที่ปากกว้างที่สุด ขวดใบที่ปากกว้างที่สุดอันไหนกานั้น 15 ให้นักเรียนหารูปของใช้ที่มีน้ำหนักมากที่สุด อันไหนมีน้ำหนักมากที่สุดนะคะ มีตะปู มีค้อน มีเข็ม แล้วก็มีมวลด้ายนะคะ อันไหนน้ำหนักมากที่สุดกานั้น ข้อที่ 16 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับรูปที่มีจำนวนเท่ากับรูปในช่องแรก ช่องแรกมี 2 อันไหนเป็น 2 ให้นักเรียนกานั้นนะคะ นักเรียนกา นักเรียนไม่ต้องระบายสีนะคะ นักเรียนกาเฉยๆนะคะ ต่อมากระโดดมาที่ข้อ 33 เลยนะคะ ข้อที่ 33 ให้นักเรียนหาตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่าตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่าตัวเลขในช่องแรกอยู่ 2 ช่องแรกก็คือ 7 น้อยกว่า 7 อยู่ 2 คือเลขอะไรนะคะ มี 2 มี 5 มี 9 มี 6 นะคะ ข้อ 34 ให้นักเรียนหาตัวเลขที่มีค่ามากกว่าตัวเลขในช่องแรกอยู่ 3 อันไหนมีค่ามากกว่าตัวเลขคือเลข 5 อยู่ 3 นะคะ นับเพิ่มไปอีก 3 เป็นเท่าไหร่กาตัวนั้นนะคะ ข้อ 35 ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกากบาททับตัวเลขที่น้อยกว่าตัวเลขในช่องแรกอยู่ 4 น้อยกว่าตัวเลขที่อยู่ในช่องแรกอยู่ 4 ให้กาตัวนั้นนะคะอันนี้เป็นฝึกทักษะคณิตศาสตร์ผ่านไปนะคะ ทีนี้นักเรียนมาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยนะคะ หน้านี้ก็คือผสมรูปภาพกับสระแล้วเขียนเป็นคำให้ถูกต้อง อันแรกเป็นข้อ 1 เป็นอะไรคะ ข้อ 1 เป็นรูปไก่ใช่ไหมคะ ไก่ก็คือกบวกอาเป็นกอากานะคะอ่ะ2รูปปลาเป็นปอสระอะปออะปะให้นักเรียนเขียนปออะปะตรงนี้นะคะ อันนี้ต้องรบกวนผู้ปกครองช่วยกำกับดูแลด้วยนะคะ เพราะว่าหน้านี้จะเป็นการเขียนที่ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนหน้านี้เป็นแบบฝึกคัดลายมือตามรอยปะให้นักเรียนฝึกลีลามือเขียนให้สวยคัดให้สวยนะคะ ครูใหญ่ควบคุมคัดไทย ค้าขายคิดถึง งานบ้าน เจ็บป่วย เจ็บปวด เจ้าของ เจ้าชาย แจ่มใส ฉีดยา ชั่วโมง ชาวเขา ชาวใต้ ชาวไทย ชาวนา ชาวบ้าน ซ่อนหา ซักผ้า ซุกซน ดอกเข็ม ดอกชบา ดอกเทียน ดอกพุด ดอกบัว ดอกไม้ ดอกรัก ดาวเรืองเดินทางนะคะ นักเรียนฝึกคัด หน้าต่อมาให้นักเรียนเติมสระอานะคะ เติมสระอา นักเรียนเคยทำแล้ว นักเรียนลองมาทำแบบรูปแบบอื่นดูซิว่านักเรียนจะทำได้ไหมนะคะ ภาษาอังกฤษให้เรียนฝึกคัด นักเรียนเคยคัดแล้ว แต่จะให้นักเรียนทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้หน้าหลังๆเนี่ยก็จะเป็นฝึกอ่าน พยายามจำแนกพยัญชนะนะคะ พยัญชนะให้เรียนฝึกอ่าน ฝึกเขียนอยู่ที่บ้านนะคะ หน้านี้จะเป็นให้นักเรียนเขียนตามคำที่อยู่ข้างบนนะคะ กถพดตยนชเนี่ยค่ะ ให้นักเรียนฝึกเขียน อันนี้จะเป็นการอธิบายรูปภาพที่อยู่ข้างหน้า ภาพไก่เป็นพยัญชนะตัวไหน เป็นกอไก่ก็ให้นักเรียนกานะคะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ มีอยู่ 10 ข้อ ทีนี้ก็เป็นการคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันคลิปต่อไปนะคะ